ใครถักกระเป๋าทรงกลมวายูแบบนี้แล้วงอบ้างคะ ไม่ว่าจะขึ้นกี่ X ก็ยังงออยู่ดี สวัสดีค่ะ ครูทิพย์สอนถักกระเป๋าวายูค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตขึ้น สิบสอง เอ็กซ์ ให้ทุกคนดู ไหมที่ใช้เป็นไหมผสมประมาณเบอร์ สิบแปด ใช้กับเข็ม หนึ่งจุดสองห้า มิล เราจะเริ่มขึ้นก้นหอยด้วยการถักโซ่ห้า ใครจะขึ้นก้นหอยแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกเลย วิธีขึ้นก้นหอยมีหลายแบบ เข้าไปดูได้ทางหน้าเพจได้เลยนะคะ พอได้ครบแล้วเราจะเชื่อมห่วงโดยการเลื่อนห่วง ให้ห่วงติดกันนะ ทีนี้ก็ควัก X ลงไปเลยนะ ไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะ ทีนี้เนี่ยหาที่มาร์กไว้สักนิดหนึ่งในหลักแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมหรือว่าเข็มกลัดขั้นลายนะ เพราะว่าส่วนมากขึ้น สิบสอง เอ็กซ์ ไหมจะเส้นเล็ก เราไม่มาร์กไว้ เราถักเต็มห่วงไปแล้ว บางทีหาจุดแรกไม่เจอนะคะ ทีนี้เราก็สบายใจแล้วนะคะ มาร์กจุดแรกไว้เรียบร้อย ถักให้ครบ สิบสอง เอ็กซ์ นะ ถักลงในห่วงเลยนะคะ ใครที่อยากจะลองไหมเล็กๆนะคะ ก็แนะนำให้ขึ้นก้นหอยให้มันเยอะๆเข้าไว้นะ มันจะลดโอกาสการงอได้เยอะมากเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะต้องมีไหมอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัดมาความยาวพอประมาณ เพื่อที่จะเอามามาร์กหลักแรกไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเข็มกลัดคั่นลายออกนะคะ ข้อดีของการใช้ไหมในการคั่นหลักแรกไว้นะคะ ก็จะมีอยู่ทางหน้าเพจนะคะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปได้เลยทางหน้าเพจนะคะ พอแถวที่สองเราจะเอาไหมทั้งหมดนะคะ มาพาด เพื่อที่จะถักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไหมที่ใช้ในแพทเทิร์นหรือว่าจะเป็นไหมเสริมนะ เอามาพาดให้หมดเลยนะคะ แถวที่สองเราจะถักสัญลักษณ์ V ก็คือถัก X สองครั้งลงในหลักเดียวกันนะ แถวที่สองเราจะได้ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ คลิปจะทำให้ดูช้าๆนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่เร่งสปีดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่าวิธีการถักเป็นยังไง ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับนะคะ กดย้อนกลับได้นะคะ ดูซ้ำๆดูบ่อยๆนะคะ เราจะได้อ่าเข้าใจเนาะ ต่อไปเป็นการเช็คไหมนะคะ เช็คไหมดำข้างหลัง ให้เรากดไว้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ แล้วดึงไหมเฉพาะไหมที่โผล่ออกมานะคะ เช็คทีละเส้นนะ อย่าดึงทีเดียว ครูทิพย์จะทำตามแพทเทิร์นเลยนะคะ แถวที่สามก็ยังเป็นสีล้วนอยู่ แถวที่สาม หนึ่ง เอ็กซ์ หลักต่อไปเป็น V นะคะ ทำแบบนี้ ทั้งหมด สิบสอง เซต สิบสอง ครั้งนะคะ ไหมสีดำอาจจะไม่เห็นชัดนะคะ แล้วก็เป็นไหมเส้นเล็กด้วย สำหรับไหมสีดำในผู้ที่ฝึกเริ่มต้นนะคะ ยังไม่แนะนำให้เอามาถักนะคะ แต่ถ้าเป็นลายที่ใช้เพียงเล็กน้อยก็สามารถเอามาถักได้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอ่านหลักยากนะคะ ถ้าเป็นในคอร์สนะคะ ครูทิพย์ก็จะไม่แนะนำให้นักเรียนเอาสีดำมาถักในช่วงเริ่มต้นเนาะ เพราะว่าครูทิพย์จะตรวจงานลำบากนะคะ มันจะมองไม่เห็นหลักเนาะเวลาถ่ายรูปนะคะ แถวที่สามเริ่มมีลายขึ้นมาแล้วนะ เราก็จะจำเป็นเซตนะคะ อ่า แพทเทิร์นนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ V V เป็นสีขาวนะ หนึ่ง เอ็กซ์ สีขาวนะคะ X แรกสีดำ หลักต่อไป V สีขาวสองครั้งลงในหลักเดียวกัน หลักถัดไปสีขาวหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้นะคะ วนไป สิบสอง เซต ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราถักถูกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแถวก่อนหน้านี้เป็นสีดำเนาะ ถ้าเราถักไม่ถูกนะคะ เราจะไม่ได้ครบ สิบสอง เซตนะ เอาละค่ะ ก็หวังว่ามือใหม่ทุกท่านนะคะ จะนำเอาเทคนิคที่ครูทิพย์บอกในคลิปนี้นำไปปรับใช้กับงานของตัวเองนะคะ แล้วเกิดปัญหาอะไรสามารถที่จะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย ใครไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกเองนะคะ ครูทิพย์ก็มีคอร์สที่จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขายได้นะคะ ไม่ว่าจะกี่แบบนะคะ ทุกคนสามารถที่จะถักได้หมดนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับงานถักโครเชต์ของทุกคนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ